ค่ะ สงสารไหมที่เป็นสมองไปอยู่อะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย มะม่วงหรือข้าวโพดวะลืม
มะม่วง
มะม่วงค่ะ
โอ้กูยอมนะ จ้าโอเคเอาโลโก้มาให้ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊ไปจ่ายที่ร้านเนาะที่เจ๊เขา
เดี๋ยวชิมฟรีไหมคะ
ได้และโลโก้น้ำยำของเรา มา ต่อไปค่ะ นี่ให้แบบเยอะๆแบบเอาให้เขาอิ่มแล้วแบบไม่ต้องมาซื้อซ้ำอีกอ่ะเขากินเยอะๆไปเลยอยากกินแล้วนอนคายำไปเลยอ่ะ เหนื่อย
เดี๋ยวเขาก็ต้อง
อ่ะค่ะบ้านไหนต่อจ้า
ยำรวม
รวมนะคะ
ไม่ปลาร้า เดี๋ยวเขาก็มาอีกเชื่อ
เฮ้ยให้ไปเยอะแล้ว
ติดใจ
ให้140ให้ไปตายโหงก้งโค้งแบบให้แบบเยอะมากเลยอะ ภาษาใต้แบบให้แบบตายโหงก้งโค้ง
เขาชอบมาไหมคะ
เดี๋ยวไปกระเทยชื่อเบียร์นี่เนาะ
จ้า
บอกแล้วลูกค้าคือพระเจ้ารับมาแบบไหนเบียร์รับได้หมด
มาแล้วมันจะเดินมารีบๆอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย มาแล้วอ่ะยิ้มมาแล้วอ่ะ
ยอมแล้ว เอามา จ้า
ปิด เอากองกระดูกมานอนโรงแรมไม่มีอะไรตายกิน
อ๋อจ่ายได้เลยเอาจานโฟมไหมค่ะเอาแบบจานใส่ยำด้วยแล้วก็ใส่ก้างได้ไหมไม่ต้องซื้อค่ะที่นี่ซื้อมาแจกค่ะ
เอาซื้อ ขอบคุณครับตัวเล็ก
จ้า
ไม่มีที่ใส่กินอีก
มะม่วงใช่ไหมไอ้ที่รวมเนี่ย บัตรคิวหรือยังครับคุณพี่
มาถ่ายข่าว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ดีครับคุณพี่มาช่วงหลังแล้วดีคุณพี่มาตอนลุงอยู่ อ่ะอันนี้รวม
คิว18จ้า
คิว18จ้า
หอยแครงปูม้า
รวม200 รวมทะเล
แพงมะม่วง
เรียกไอ้รถ ที่บ้านจะคิดถึง ถุงร้อนอ่ะ
ยอมแล้วกระเทยยอมแล้วพี่ตั้มยอมไหม
เนี่ย ตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยร้านปัญญาเนี่ย
ยอม เบียร์ยอมรับได้เลยใครจะโมโหก็ชดใส่ ยอมแทรก
ตอนนั้นที่
ปูม้าไปแคงมะม่วง ลุงคนนั้นทำสมองเบียร์ reset เครื่องใหม่หมดเลย ปลาร้าได้ไหม เอานะคะ
เจ็บ
อ่ะ
ปูดอง หอยแครงปูม้า
ไข่แครงปูม้า 120จ้ะ
หอยแครงหอยนางรมปูดองนะ ม่วงลมแคงปูดอง มีการเหลียวมองอีกแล้ว
18 จ้ะ
120เข้าไป ยา
ปลาร้าได้นะ
ข้าวโฟมด้วยนะคะ
ตอนนี้พี่จะถามซ้ำสองรอบแล้วนะคะ พี่เวียนหัว
ทำไมกล้องอันนั้นมันหมดแล้วเหรอ
ดึงมาดูหน่อย
ฮะ
ท่องไว้ในใจอะลูกค้าคือพระเจ้าแต่แกล้งแบบแกล้งแบบน่ารักน่ารัก
แจ้งนะ
แกล้งแบบน่ารักน่ารักให้กินน้ำ <laughs> อันที่สองอย่างแล้วก็ บวกปลาดองบวกปลาดองบวกปูดอง10 บาทโอ้โหย ไปไว้เร็วดิ
สองอย่างใช่ไหม
คิวต่อไปค่ะ
สองอย่าง120 120 130จ้ะ
Jeabeer ไข่ที่โต้รุ่งค่ะ อ่ะคิวต่อไปใครครับ
ยำประกอบไข่เค็มมะม่วงข้าวโพดครับ
ม่วงโพดกรอบเค็ม
แล้วก็มะม่วงปูม้า
เอาถุงแรกให้รอดก่อนค่ะ ถ้าเหมือนความจำเดียวเค็มเลิศเท่านั้นแหละ ลุงมาเดียวล้มละลายเลยแบบ มันก็เป็นอีกอย่างสีสันชีวิตเนาะ หยิบไข่เค็มมาหนึ่งฟองก่อน ต่อไปนิดนึง
เดี๋ยว
60อ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะ
ยำมะม่วง
มันก็ประมาณ200คิวอะ
ใช่ 200
วันหนึ่งนะ
วันหนึ่งอะค่ะบางที
เดี๋ยว
วันหนึ่ง
ก็ไม่ถึงบ้าง
พูดใส่แถวนี้หน่อย
คุณพี่ต้องถามค่ะหนูถึงจะพูดออก
ถ้าไม่ถามพูดไม่ออก
บัตรคิวเนี่ยวันวันหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
วันหนึ่งก็จะประมาณ200คิวค่ะแต่ว่า200นี่คือเราทำเผื่อค่ะบางทีก็ไม่ถึงส่วนมากถ้าในกรณีไม่ถึงคือลูกค้าจะสั่งแบบ หลายๆถุงต่อหนึ่งเจ้าอย่างเงี้ยค่ะคือจะไม่ถึง
นี่จะออกมาขายกี่โมงฮะ
4:30ค่ะตอนเย็นค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
หมดกี่โมงฮะ
4:30
เป็นที่เลทสุดๆแล้วรอลูกค้าก็ถึงสามทุ่มครึ่งค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ถึงแล้วอ่ะ
2-3 ทุ่มก็หมดแล้ว
สองทุ่มหนูก็ไปแล้วค่ะ
ลูกค้าที่ดูในโซเชียลนี่ที่มาไกลสุดมาจากไหน
เชียงรายค่ะ
เชียงราย
เชียงรายยะลา ยะลาก็มาค่ะ
เวลาก็มานะ
ยะลาก็มาค่ะ
มีวันหยุดไหมครับเนี่ย
มีหยุดทุกวันเสาร์ค่ะแต่ถ้าในอาทิตย์หนึ่งที่เราหยุดไปที่ไม่ใช่วันเสาร์วันเสาร์ต้องมาขายทดแทนค่ะ เพื่อ รายได้ที่หายไป แม่ค้างก
ยำมะม่วงปูปลาร้านะคะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ของใครนะคะ
ของกิ๊กนี่แหละ
ยำมะม่วงปูปลาร้า ยำมะม่วงอะไรคะคุณน้องใส่ปลากรอบใส่ปูดองใส่ไข่เค็มกุ้งสดปูม้าห้อยนางรมห้อยแครง
กี่ถุง ต้องกี่ถุง
ใส่ปูกับปลาร้าเป็นตัวค่ะ
เบียร์อีกถุงหนึ่งปลาโมปูม้าเจ้านี้
เดี๋ยวถ่ายรูปบัตรคิวหน่อย
เผ็ดนิดเดียวนะพี่
เดี๋ยวก่อนบ้านนี้ก่อนค่ะยังทำไม่ครบ
มันเป็นบัตรรถ
แต่บัตรคิวทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จได้พรุ่งนี้
นี่เป็นบัตรรถก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นแบบว่านี่ไปก่อน
ก็ข้าวไปก่อน
ชั่วคราวใช่ไหม
ตอนแรกไม่ได้ทำบัตรคิวหรอกค่ะเพราะเราไม่ได้วุ่นวายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราโดนลูกค้าว่าอย่างเงี้ยคนมาที่หลังเราทำก่อนเงี้ยเราจำไม่ได้ว่าใครมาก่อนมาหลังเงี้ยค่ะก็เลยโดนเขาดุเอาเลย
อันนี้ถ่ายทำไม
ทำเป็นบัตรคิวดีกว่ากันโดนว่า
ถ่ายไลฟ์สดเหมือนกันใช่ไหม
อ่ะ ก็อะไรต่อคะมาปูดองปลาร้านะ
อ่าฮะ เหลือด้วยนะ
อือหือได้ค่ะจัดให้ลูก
เจ๊เบียร์มีแฟนเพจเท่าไหร่ครับ
21
แฟนเพจ
ที่ติดตามใน Facebook นะ
30,000กว่าคนค่ะ
พอแล้ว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 
เจ๊เบียร์ขายมาไม่กี่ปี
ขายกี่ปีแล้วประมาณ3 ปีค่ะ
มาไลฟ์เมื่อไหร่ฮะ
ตลอดค่ะ
ไลฟ์แต่แรกเลยใช่ไหม
ไลฟ์ตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่ที่ โทรศัพท์หนูยังไม่พัฒนาให้มีไลฟ์สดอะค่ะหนูก็ถ่ายรูปมาตลอด ถ่ายรูปลงเฟซมาตลอดจนพอมันมีไลฟ์สดหนูก็โอเคลด ไม่ต้องมานั่งถ่ายแล้วแต่ก็ยังถ่ายเรื่อยๆนะ ไลฟ์สดก็ไม่เท่าการที่ว่าเราถ่ายรูปโชว์อะ
อือหื
เจ๊เบียร์
อ
เสียงนะเจ๊เบียร์พูดเรื่องของเจ๊เบียร์นะ
ปลาร้าตอน ปลาร้าตอนด้วย
ดีไม่อัดตอนเมื่อกี้
น้ำลายไหล
เจ๊เบียร์ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
คำถามนี้มันเจ็บปวดสุดมันใครเอาหินมาทุบหัว
เขาต้องชื่อสาวๆชื่อผู้หญิง
ชื่อสาวๆนะชื่อสาว
ชื่อผู้หญิง
ก็ชื่อเจ๊เบียร์นะคะชื่อเบียร์นะ
ชื่อน้องเบียร์นี่แหละ
เจ๊เบียร์นะ
คะ
เบียร์
ตอนนี้25ยังนะ
30แล้วค่ะ30จะ31แล้วค่ะ ชื่อจริงไม่ต้องถามเนาะ
ได้ โอเคครับ
ชื่อจริงบุญมา ไม่ใช่
โอ้ยเกิดในเมืองแล้วเถอะคุณพี่
บ้านเดิมอยู่ไหนครับเจ๊เบียร์
บ้านเกิดเหรอคะอยู่ในประจวบนี่เลยค่ะอยู่หน้าปากซอยนี่เอง
เด็กประจวบนี่เองนะ
เด็กประจวบเนี่ยแหละค่ะ
เออเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แล้วชื่อร้านคนละยำเนี่ยใครตั้งให้
ตั้งเองค่ะ
ตั้งเอง
ความหมายมันก็คือว่า
นี้ปูเค็ม
เหมือนบางที เหมือนคนละยำสองยำอะไรประมาณเนี้ย
ธรรมดา
คนละยำสองยำใช่ไหม
เหมือน ใช่เพราะถ้าจะเป็นคนระยำ คือมันจะออกแนวกวนๆมากกว่า
คิดมานานไหมกว่าจะได้ชื่อนี้
คิดมานานไหมตอนแรกจะมีสองชื่อค่ะใช้ชื่อนี้ก่อนจะใช้นะร้านยำในตำนานเดี๋ยวก่อนใครสั่งอะไรวะลืม นะคะข้าวโพดปูม้ากุ้ง ค่ะนั่นแหละแล้วก็คือคิดมาแล้วก็พอใช้คนยำแต่ตอนนั้นก็ยังอยู่กับแฟนนะคะที่ตั้งกันนั่นน่ะ แต่ถามว่าชื่อร้านก็มีซ้ำอยู่คนหนึ่งมีพี่ซ้ำกับพี่แมวข้างหลังร้านตลาดหลังตลาดแต่เรื่องนี้เบียร์ไม่ได้ซีเรียสเพราะเบียร์ขายสินค้าเบียร์ไม่ได้ขายชื่อร้านค่ะ
แล้วเราตั้งก่อนไหม
เบียร์ตั้งที่หลังค่ะเบียร์ตั้งที่หลังเบียร์เพิ่งมารู้ว่าเบียร์ตั้งที่หลังแต่ว่า คือ โอ๊ยเรื่องมันเยอะคุณพี่
ไม่เป็นไร ทุกวันนี้มีความสุขขายของ
มีความสุขค่ะถึงเบียร์ถึงวันนี้เบียร์จะไม่ได้ใช้ร้านคนละยำเบียร์ก็ยังขายได้ค่ะเบียร์ขายรสชาติเบียร์ไม่ได้ขายป้ายลูกค้ากินยำลูกค้าไม่ได้แทะป้าย
ขายเอกลักษณ์ขาย character
ใช่เราขายแบบสโลแกนของเรา
มีปูม้ามีหอยนางรมมีหอยแครง่กุ้งสด
ใช
ของคุณพี่คิวที่ไหนจ๊ะ
ปูม้าปูดองใช่ไหม
คิวที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะมีกั้งด้วยแต่วันนี้กั้งไม่มี
คิดสูตรเองไหม
คิดสูตรเองนะคะจากแรกๆทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมั่วตัวพี่คือหนูเป็นคนชอบทำกินอยู่แล้วแต่บางทีแรกๆมันก็อาจจะกินไม่ค่อยได้อะลูกค้าที่สนิทๆเขาจะบอกเลยว่า คือยังไม่โอเคอ่ะโอ้
นี่แฟนพี่หยงเอง
อันนี้ปูม้ากุ้งนะ
แต่พี่หยงใช่ไหม แฟนพี่หยงเอง
เมื่อกี้โทรมา2 ทีแล้วไม่รับสาย
อ๋อ เบียร์บอกเบียร์โมโหมากเลยนะแม่เบียร์ไลฟ์สดอยู่ใครโทรบอกแล้วเดี๋ยวคนดูเขาจะด่าเราเอา
มันจะตัด มันจะตัด
แล้วก็ขอบคุณนะ
เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดแล้วก็โทรมาใหม่หลังสัก3 ทุ่มนะ
ได้ค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวถ้ามีลงข่าวลงแล้วจะให้พี่หยงส่งให้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
120 จ้า
อือฮึ
ขอบคุณจ้า
อันนี้ชื่อยำเลยยำหอยแครง
อันนี้ยำมะม่วงข้าวโพดใส่หอยแครงแล้วก็ปลาร้าค่ะคือหอยแครงจริงๆเราจะใส่ปลาร้าด้วยแล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าเขาจะเอาหรือไม่เอาแต่จริงๆแล้วหอยแครงอะถ้าใส่ปลาร้าด้วยมันจะเลิศ
เหรอ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ปลาร้านี่เป็นปลาร้าที่เราทำเองนะเราซื้อมานั่นแหละแต่เรามาทำอีกทีหนึ่ง
ไอ้ยำเจ้าอื่นไม่ใส่นะครับผมเห็นไม่ค่อยใส่นะปลาร้า
แต่เรา
มีไหม
บังคับค่ะต้องกิน
เหรออ๋อ
บางทีลูกค้าไม่กินแต่หนูบอกอุ้ย
ของ Jeabeer นี่สูตรเฉพาะตัวเลยนะมีปลาน้ำปลาร้าด้วยนะยำของเขานะครับนี่ครับ
เป่าหู
ยังไม่ได้ต่อไฟเลย
มะม่วงข้าวโพด
อันนี้
แปลกแต่จริงนะยำน้ำปลาร้านะฮะสุดยอดครับแต่หอมนะฮะหอมมาแต่ไกลเลยครับ
จริงปลาร้ามันเลิศอยู่แล้วพี่
แต่ถ้าบางคนเขาไม่ใส่เขาจะบอกเราเองนะ
ใช่ค่ะแต่บางทีเขาก็ไม่รู้นะเขาบอกเขาไม่กินปลาร้าแต่เบียร์แอบใส่ไปแล้วทำไมเขากินได้ดีดี
<laughs> กลับมาซื้อใหม่อีกนะซื้อซ้ำอีกอ๋อ
ใช่ เขาก็บอกไม่ใส่ปลาร้าอยู่งั้นเลยไม่ก็ใส่ทุกวัน
พอมาวันหลังเออใส่ก็ใส่อะนะ
ก็กินได้ดีดี
ใส่ก็ใส่ไปเถอะ
อาคิวต่อไปค่ะ
ยำกั้งกุ้ง101
วันนี้ไม่มีกั้งนะ
งั้นเอายำกุ้ง 101ปูมา101เอารส
อ่าฮะ
Jeabeer
อ่าฮะรู้เรื่อง
แล้วก็เอาปูม้า 200
ถ้ารสชาติเดี๋ยวเอาถุงแรกก่อนลูกถุงแรกให้รอดก่อน
แล้ว กุ้ง
อันนี้เอามะม่วงหรือข้าวโพด
มะม่วง
มะม่วงกุ้ง100ถ้าสูตรพี่เบียร์พี่เบียร์จะไม่ใส่น้ำตาลนะ
เอาเผ็ด
รส
อะไร
ไม่ได้กิน
อะไรมีสูตร Jeabeer ด้วยเหรอ
ใช้สูตรเบียร์จะไม่ใส่น้ำตาลเลย
อ๋อ คือถ้าลูกค้าบอกสูตร Jeabeer คือเอาตามเจ๊เบียร์
ใส่ปลาร้านัวๆแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลมันจะฉ่ำปอดมากพี่มันจะแซ่บปากเปิด
อ๋อ ตอนร้านนัวๆน้ำตาลนะฮะ
จริงๆแล้วถามว่าเราขายดีเพราะอะไรมันมีหลายอย่างเป็นตัวประกอบนะพี่ต่อให้เราทำรสชาติอร่อยขนาดไหนแต่ถ้าเราแบบ
อ๋อ
นิ่งแบบ
ใช่
<laughs> เหมือนหุ่นไล่กามันก็ไม่มีใครซื้อนะต่อให้รสชาติแบบว่าโอ้โห ระดับโลกอะแล้วยืนนิ่งหน้าตาบูดเบี้ยวเขาก็ไม่ซื้อเรานะ
อืม
หนูมั่นใจได้เลยเหมือนมีลูกค้าใหม่มาเงี้ยถ้ามายืนแบบว่าลังเลหน้าร้านหนูอะ ไม่พลาดต้องเสียตังค์ให้หนูแน่นอน หนูเป่ามนต์พ่วงเดียวแหละได้เลี้ยวเข้ามาแน่
<laughs>
อ่ะกุ้ง100
ปู150
เป็นยำน้ำยำสด มีพวกปูม้าปูดองกุ้งหอยแครงหอยนางรม
ยำ
อันนั้นทรงผมใหม่น้องเบียร์เหรอครับทำมาใหม่
<laughs> ใช่ค่ะเบียร์ชอบ
นอกเรื่องนอกเรื่อง เออสวยนะ
เบียร์ต้องบอกก่อนว่าเบียร์ ไม่ชอบจำเจอ่ะ
อ่าอ่า
และถ้าใครที่เป็นลูกค้าเบียร์มานานแล้วจะรู้ว่าเบียร์แต่งตัวนี้มาตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่
ตั้งแต่สมัยเบียร์ขายสลัด
ปลากรอบก็มีไข่เค็ม
อ๋อเมื่อก่อนขายสลัดอยู่
ขายลูกชิ้นย่างมาขายสลัดขายสลัดมาขายส้มตำผลไม้ตำผลไม้มาเมี่ยงปลาทู
ชิ้นย่าง
เมี่ยงปลาทูมากล้วยหอมทอดเบียร์ก็แต่งแซ่บของเบียร์อย่างเงี้ยแหละพี่กระเทยมันชอบแต่งตัวก็รู้อยู่ใช่ไหม
อ๋อ แสดงว่าน้องเบียร์ขายมาหลายอย่างแล้ว
หลายอย่างนะคะไม่ได้สักเรื่อง
จนมาประสบความสำเร็จตรงขายยำนี้
ใช่ค่ะ
ยำ
คือยำเนี่ยก็ลูกค้าก็ให้ขายนะตอนนั้นขายตำผลไม้ลูกค้าก็ถามว่าเออพี่เบียร์ทำไมมีตำผลไม้แล้วทำไมไม่ขายยำด้วยเราก็มีพวกของทะเลเงี้ยเราก็เออเนาะเราก็ขายมาเรื่อยๆแรกๆก็ยำยังกินไม่ได้หรอกพี่
อืม
งู งูปลาปลาไปเรื่อยอ่ะ พอมาถึงตรงสูตรนี้แหละโอเค ลูกค้าบอกพอแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสูตรไหนแล้ว
และได้ข่าวว่ามีจะขายน้ำยำด้วยเหรอครับ
ค่ะก็จะลองจะทำดู
ลองทำดูนะ
ลองดูถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ลองดู ใช่
เห็นลูกค้าอันนี้มะม่วงใช่ไหมคะ เห็นลูกค้าบางคนเขาอยากกินแต่ว่าเขาอยู่ไกลอะเราก็เลยว่า ลองทำดูอะ แต่รสชาติก็คือที่ไปยำอยู่หน้าร้านนี่แหละ
ไปตาม
Jeabeer แล้วก็เอายำเกาไอเนี้ยเกาเหลาปู 200
แป๊บนึงคิด อะไรนะ
เกาเหลาปู200ไม่เผ็ดมากว่า
รถดูในถังเอามีปูอีกไหมลูกเอาปูออกมาให้หมด
มีรถอยู่
สุดยอดครับยำเจ๊เบียร์คนละยำนะเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ กับยำนานาชนิดนะฮะ อันนี้เป็นยำปูนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ สุดยอดยำนะ
ของตัวเอง3ถุงใช่ป่ะ